เป็นแฟนกันเถอะ
อืม
30 วินาที
ทำลายสถิติแล้วบิ๊ก
ไปกันเถอะ
แท้
ว่าแต่ยายนั่นมันชื่ออะไรนะ
เหมือนจะชื่อวิวนี่แหละมั้ง
แต่ ฉันว่าเรียกมันยายอ้วนดีกว่า
เหลือเชื่อเลยพี่เบส มาจริงๆด้วย ดูสิ สงสัยจะรีบวิ่งมา ตัวเปียกมาเชียร์
แล้วนี่แกคิดจริงๆเหรอ ว่าคนอย่างบิ๊กอ่ะจะชอบคนอ้วนๆอย่างแกอ่ะ อย่างนี้
ที่ฉันบอกให้แกมาหาเนี่ยฉันอยากจะบอกแกไว้ไงให้อยู่ห่างฉันไว้มันเกะกะลูกตาเว้ย
อุ้ย ขอโทษทีพอดีลืมไปว่าตัวเธอใหญ่อ่ะ สงสัยทรงจะไม่ค่อยดีนะ ไปแล้ว
ฮัลโหล ฉันต้องแก้แค้นคืนให้ได้10 เท่า
งั้นก็เริ่มได้